สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดจุผู้จุคนจ้า พ้อกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ้า สิมาให้เบิ่งตาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นฝีใส่ตาพี่น้องเอ้ย จะบ่ได้ลงเกี่ยวข้าว เสียงสนั่นพรั่นพื้นข้างโรงเรียนพี่น้องเอ้ย นักเรียน นักเรียน สาวเจ้าจะนั่งเกี่ยวเนาะกับพ่อน้องเท็น เป็นหยังคือนั่งเกี่ยวนะเฮ้ยนก ฮะ
เจ็บแอวว่าซั่น
เจ็บแอวผู้
สบายดีพี่น้อง
ยังไม่ชินครับ ยังไม่เข้าที่
ก็แล้วว่าหนูเล็กแบบผู้ หนูเล็กก็จะว่าหูขี้ด่างขึ้นเทิง
วันที่ 2 ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่
เกี่ยวข้าววันที่ 2 พี่น้องจ้า
เส้นยังไม่ค่อยคลาย
แล้วก็อันที่เหลือต้องมารอลุ้นว่าพ่อน้องเท็นจะได้อยู่เกี่ยวไหม กำลังเหลืองอยู่เนาะ แต่แม่น้องเท็นว่าน่าจะได้เกี่ยวอยู่นะ ถ้าฝนไม่ตก เพราะว่าคันมันแดดพี่น้องจ้า มันก็เสียนสุกไวเนาะข้าว
ไฟบังคับหรือเปล่า
24 25
มีการก่อนหมดกำหนดเลยนะ 24 25
บ่ แบบว่ามันแดดฮอด 24 25 นี่ก็โอเคอยู่ได้ แบบว่า เนาะเจ๊ กำหนดแค่ 30
แสดงว่างั้นต้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่ 30 เสียก่อนกลับอย่างนั้นน่ะ
ก็ใช่ไง
เรื่องนี้ให้เสร็จก่อน 30
ถ้ามันสุกฝนไม่ตกนะ ต้องเร่งให้มันเสร็จก่อน 30 พี่น้องว่า สงสารเขยหล่าเนาะ
มีการหมดเวลาอีก
โอ้ ใส่แดกมาซอยมานี่ หนูเล็ก สาวเอื้อย บ่าวหมี บ่าวบอย
อีกวันสองวันนี่ก็สุกแล้วนี่ เกี่ยวได้แล้วนี่
ยังไงเจ๊ ใส่
แค่ต้นห้างลงไปเลยบ่
เรียบร้อย เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ไฮ่แถวหนองเด้
สบายดีพี่น้อง บ่ได้มีหญ้าบ่
ธรรมดาก็แบบ
ดีนะโพดโพ
ไฮ่ก็กิ๊กนะ นะคือๆ ประมาณนี้ คันแม่นเขยหล่ามาได้จักเคิ่งท่งนี่ โอ้ย ยันค้างเหล้าฮักว่าซั่น หนูเล็กต้องรีบเกี่ยวข้าวนะลูก เพราะว่าถ้าเกิดว่าหยุด 2 วัน หนูต้องขุดจิ้งหรีดวันละ 50 ตัว ไปฝากแม่หนู
แล้วบอกค่าซื้อต่อวันนั้นน่ะ ได้ยัง ออนไลน์มายัง โอน ฮะ ส่งแอปมายัง ฮะ นั่น โอนไม่ได้ ต้องการเงินสดครับ เพราะว่า
ถ้าหนูเล็กนี่ก็ซื้อกับพ่อน้องเท็นตัวละบาท
นั่นแหละ จ่ายเงินสดนะครับ โอนไม่ได้เพราะไม่ได้ถือตังค์
อะไรนะ
โอนไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ถือตังค์
<laughs>
ไม่มีมั่วแล้ว ต้องเงินสดอย่างเดียวครับผม ไม่ใช้
จ่ายเงินสด
ไม่เอาค่ะ
จ่ายสดงดเสื้อเบื่อทวง จะเลือกอะไร ถ้าหยุดเกี่ยวข้าวก็ให้แม่จอย
ทำไมจอยเปิดโชว์รูมหนูก็ไม่ได้ใช้เงินค่ะ
แม่จอยแม่ดำแม่เอื้อย ช่วยขุดน่ะ 3-4 คนจะไม่ได้แล้ว200เนี่ย
แต่หามไปคุยข้างหน้าแม่นะลูก
อ้าว
เรามาพัฒนาให้แม่ใหม่นะ
ต้องมาป้าข้างหน้าให้แม่นะลูกนะ
บ่าวบอกอยากกินจิ้งหรีดเหรอ
ตัวเล็กบอกว่า
เราที่บอกอยากกินจิ้งหรีดเมื่อเช้า
แม่หนูไม่ได้กลนข้างหน้าแม่นะ
เออ
หนูไม่เกี่ยวอ่ะสั่น
มีแต่พ่อน้องเท็นกลใช่ไหม
พ่อน้องเท็นกลคนเดียวอ่ะสั่น
พ่อน้องเท็นจะมาเห็ดหน้าเด้ปีหน้าหน้าใต้หั่นน่ะ เห็ดกับป้าดำคนละทง เออป้ากับน้องเคยก็เห็ดคนละทงค่ะ
มาลูก
น้องเคยภาษาหน้าบ่เป็นบาดเห็นอะไร
ทำไมจะไม่เป็น
เอาลงไปบ่านี่เนาะ
อืม
เป็นที่
แต่คือเป็นวะ
ดำเกี่ยวเป็นโลกก้าเป็นแต่ไถนาบ่เป็นเด้อ
เป็น แต่ไม่กล้าจับรถไถเขายังหวงอยู่ เลยไม่กล้าใกล้
นักกล้านะกล้าเสือนั่น
เป็นจริงเหรอพี่นก
เออไทยเองนะนี่ไทยเอง
เอ๊ะปีที่ทำนาดังปีที่ทำนาเยี่ยมหมวยที่ไปเกี่ยวด้วยก็เป็นคนไถนั่นน่ะ สองคนตะเหิมปีตะเหิมอ่ะ ไถสองคนสามคนไก่เตียว
อืม เพราะงั้นก็วันนี้จะให้
ไถ โลกามาเลย
โอ้ยใหม่ๆเพื่อนเด็กรถไถเขาปีนวะ
เออ มาถ้าไถธรรมดาเนี่ยได้แต่คนนี้ต้องมันไม่น่าหรอก อ่ะถ้าคนขายแล้วใครจะเรียงอ่ะ คนเก็บเหรอ เรียงไม่ดีขึ้นนะ
สาวจอยเป็นคนโยนข้าวให้เองก็เป็นคนเลี้ยงไง อืม น้องมดกับเมื่อไปน้องกันมันบ่ได้อยู่
เลี้ยงของเฮียนเนาะซึ่งคือ
เสียงหนึ่งหน่อยเขาเฮียนเข่งๆ
ว้ายพี่สิตื่นอะไรใช่ป่ะถ้าดงนั่น
โอ้ยมันแต่หูบ่เฮ้ย
อืม
ญาติเนาะ
เมื่อวานนี่เจ๊ดำว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วซั่น เคยว่ามืดเฮ็ด
บ่าวก็บอกแล้วบอก ฟ้าไหนฟ้าเห็ดบอก
มันมืดเฮ็ด
มืดเห็ด
มืดเฮ็ดนางว่ะ พี่น้องเอ้ยข้าวใหม่โลละ10 บาทเด้อค่ะ สิมีข้าวใหม่ข้าวเก่าก็บ่มีขายแล้วปีนี้เฮ็ดนา ส่ำนี้ ให้มันพอกินว่าเถอะ อันตะกี้น่ะอีแม่ว่า เออคันมันเบิดก็มาซื้อกินแล้วสู้เอาที่หนึ่งอะเราอะ <laughs>
แต่จะกินข้าวซื้อจะกินข้าวที่หนึ่ง
เอออยากกินข้าวที่หนึ่งอีแม่นะ ข้าวที่หนึ่งอยู่สุรินทร์บ่แม่นกระสอบละ2,000แล้วบ่นก แต่ก่อนยัง1,800แล้วมังกรทองอ่ะ ใช่ไหม
100 กิโลนะ
ฮะ
100 กิโล
เท่าไหร่
100 กิโลก็2,500 2,600
อืม
โต
50 กิโลก็ประมาณ
มังกรทองใช่ไหม
ของมังกรทองประมาณ1,500
ของแท้เด้อเฮ้ย
50 กิโล
มะลิแท้เลยบ่มีปนเด้
50 กิโลนะ1,500
แบบว่าสิคล้ายๆเม็ดนอนเลยขาวนั่นแหละ
ถุงใส่น้ำเยอะไม่ได้นะแฉะ
ใส่น้ำนี่พอดีอันเอาจุหน่อยหนึ่ง
ยิ่งน้ำน้อยยิ่งดีเพราะมันยิ่งจะบานเพราะข้าวมันใหม่
ม นั่นเหรอใส่แดกข้างอื่นนะ
พี่นางนุ่งสิ้นแล้วมันตบเรื่องถังมันเจ็บ
ใช่ใส่สงสอนเยอะ
หือได้
แต่พอมันจะเจ็บมันเลย เกงในมันบ่ใส่นี่ ยังใส่เลยมาแล้วพวกนะ
มันเจ็บที่บ่ได้ใส่ส่งเขาได้ออกมาส่งเขา
โบย
บ่าวปีบันแหงว่า
บอดี้แท็ก
ให้มันตกเลยข่อยจะเมื่อยามแย่งว่าจ้ะ
ไป
ว่านเนี่ย
ไป
เวลาสัญญาณมันมาห้ำเข่า
เคยแหละว่ามันมืดมันมืดเฮ็ดปวกออก
บ้ามันบ่ตกดอกมันมืดเฮ็ดปวก
ก็แม่นลีเนาะ
เล่ม หญ้าฮะกวิทเดวิท มีหญ้าแถวนี่นะเล่มก็เยื่อย
น้อยเดียวในปีนี้เอ้ยหยานะ
เออ
ประวัติศาสตร์
ดีดีดียังวะ
ประวัติศาสตร์พี่น้องเอ้ยเห็นหน้า2 ปีที่แล้วที่เฮามาอยู่ลาวน่ะสุดยอดเลยหยา
งามเด้อขาวนาโนนปีนี้นะ
โอเคอยู่เฮ้ย
โอเค
มีประวัติศาสตร์บอกมีกระเทย3ตัวมาค่ะ
กระเทย3โต
ก็บ่ไล่เลยนะ
แต่ว่าย่าไม่มีนะคะ เพราะว่า กระเทยคนนี้สบายค่ะ
ค่ะ
เล็กนั่งแล้วพี่เล็กนั่ง
สัมภาษณ์ลูกก่อน
เอ้ย
ฮะ
มึงจะให้กูพูดไหม
พูดอะไรอ่ะ
อย่าเผานะลูก
ก็สบายจริงๆไม่ใช่ได้ไงตื่นมาก็เปิดภาษีกินเลย
เฮ้ยมันหูโต
ฮะ
โอ้โหลูกสาว
อะไรนะ
ลูกสาวนั่งเลยค่ะลูก
ก็เผามาสิคะ
สู้ๆใช่ไหม
เผาอะไรคะ
ลูกอย่าไปเกี่ยวเอามือนะลูกนะ เพราะว่า นาข้าวเราเสร็จก็เสียวข้าวแล้วก็แบกใครแบกมันเด้อกลับสุรินทร์น่ะ
ใครแบกเยอะก็ได้เยอะใครแบก
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องเอาไปเยอะมั้งถ้าจะมาอีกอ่ะ
ไม่แบกได้ครั้งเดียวนะ
หรือยังไง
ได้รอบเดียวด้วย
ข้ออ้างไง
แม่หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่หนูต้องกลับไปเอา
เผื่อหนูมาสงกรานต์จะไม่เปลี่ยนไซส์ใหม่เหรอ
ไม่มั้ง น่าจะอยู่เดิมๆก่อน
หนูอย่าไปขึ้นกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวซิตี้มันจะแบบว่าถล่มทลายของเขาไง
โอ๊ยแรงมาก
ถามแม่เอื้อยดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
บอกไว้เลยว่าซิตี้อ่ะสะเทือนแน่นอน
ค่ะ เขาจะไปมองดีเจใช่ไหม
ใช่
เออ
เขาจะมองกระเทยค่ะ
ใช่
สามแม่ลูก ขนาดสองเสี่ยวก็แบบว่าเขายังมองเลยค่ะแบบว่าดีเจไม่สำคัญเลย
หาที่ไหนได้ได้ทิปใช่ไหม แล้วมันนี่อีจอยมันคืองอมเตย
ฮะ
เทพ มีนมนะลูกพี่น้อง มีนมนะมันนี่
มีนมนะคะ
โอ้ แรงไหมคุณแม่เอื้อนนี่แบบว่าชิดซ้ายเลยนะคะ
หนูคิดตั้งแต่แรกแล้วค่ะ หนูคิดตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเสื้อในที่ส่งมาให้น้องซาร่าและแม่น้องเท็นเนาะ แล้วก็ให้หนูเล็กใส่นะคะ
มันมีค่าใหญ่เกิน
มันพอดีไหมหนูเล็ก
พอดีหนูเล็กพอดี
ตัวมันใหญ่ค่ะก็เลยหายตัวเล็กค่ะ
ค่ะ
นี่ขาหนูพอดีเลย
อืม
พอดีสวยอ่ะใส่พอดีรัด
เบอร์ยังตัวเล็กใส่
ไม่รัดเกินอ่ะ
โอ้ยใหญ่เฮ้ยโอ้ยถ้าทำที่ พอดี
มีค่าด่าใส่
หนูใส่ไซส์อะไรนะ38 39 40
หนูเอ้ยเหรอ
ประมาณ40 41 42นี่แหละใส่
หา
แต่42มันจะใหญ่อยู่นะ
อืม
ประมาณ39 40 41นี่แหละหนูใส่นะ ตัวนี้48เลยนะคะคุณอา
โอ้โห
48ที่
มันเขาคนละเขาเบอร์
มันอยู่ ข้างนอกอย่างนี้
ไม่มีนมใส่
มันอยู่ข้างนอกอย่างนี้ค่ะมันใหญ่เกิน
หมายว่า รอบอกเรามันเล็ก
มันทุกพัก มันยังพวงก็มือบักอันตีไปเกิดนั่นได้นี่
เออ
อันน่ะดำหน้าให้ต้นในเขาเขียวอยู่น่ะ
อืม ปีนี้ไม่มีใครเกิดอีเจดำมันก็เลยไม่ได้มาเกี่ยว ปีที่แล้วบอกตีมันไปเกิดพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ดำหันสองสามไห่เนี่ย เจดำเฮา
ดำแล้วให้หนึ่งอะไรเฮ้ย
อ๋อ
ให้สองก็จนว่าได้เพิ่มเลย
ตัวบ่ดูได้
เขาเศร้าเด้บักตีไปเกิด
บ่าวด้วยเจ้าไปอยู่ไหนเนี่ย ตอนมาดำเจ้ามาดำแล้วตอนเกี่ยวเจ้าไปใส่นี่ ไม่ใช่ลงเทพแล้วบอก
ลืมใส่ผ้าดุยเนาะ
มานี่เห็น
ไปนะ
ไม่เดี๋ยวเสร็จนี่ค่อยๆลงไปมาว่า มันยังไม่สายเลยเนี่ยเพิ่งจะ9 โมงยังไม่ได้โดนแดดโดนอะไรเลยข้าวน่ะ
น้องโอมว่าเขาที่มาข่าวเราบอกกันเขานอนแฟนให้ด้วย
มางั้นบอก ขับเล็กน้อย
ใส่สูตรมากแล้ว
บอกเธอแล้วว่าอันมาเกี่ยวนะต้องมาหมั่นด้วยฮะโดยมันว่ะ
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกัน ทาง TikTok
ของเสื้อแดงใส่เสื้อดำนั่งหน้าคนนี้ค่ะ
พอน้องเทนสู้ไหม
สู้ครับผม
วันที่2
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสบายมาก
ครับผม
แต่หนูไม่สบายเลยนะครับปวดเอว
แค่ลืมหมวกตลอด
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชินเลยกำลังก็ปวดเอวเหมือนกันดีเลยมียาหมองทา
อืม
สบายยาหมองลงมา
ไม่เป็นไรค่ะหนูสบาย
เร็วๆค่ะหนูเล็ก
หนูหมอบเลยค่ะหนูหมอบเลย
หนูคานเกี่ยวเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เร็วๆเร็วๆมันไม่มีหญ้านะเร็วๆโลด
อ้าวแข่งกับพ่อน้องเทนสิ
สู้เล็กไม่ได้หรอก เล็กเก่งกว่านะเล็กเนาะ
หนูเล็กในรอบกี่ปีคะที่เกี่ยวข้าวเนี่ย
ไม่รู้สินานมากเลยอ่ะเพราะว่า
ตอนที่หนูทำนาตอนนั้นอะได้เกี่ยวไหม ตอนนั้นยังน้อยอยู่เลยที่หนูทำนาน่ะ
ใช่ แต่ก็เกี่ยวแล้วตอนนั้น ใช่ ผัวยังไม่มีเลย
หัวยังเสื่อมอยู่
ยังไม่รู้จักเลยว่าหำคืออะไร
เอ้า
อ้าว
แล้วตอนนี้หรือยังครับ
รู้จักแล้วค่ะ
ได้หรือเปล่า
อ้าวตอนแรกไม่รู้จักเหรอ
โอ้
ยังไม่รู้จักการเซิงเลยค่ะ
อ้าว
2 ปีที่แล้วเยอะมาก ปีที่พ่อเสียนี่จะเยอะหนัก ปีที่แล้วก็เยอะหน้ากระท่อมตาน่ะ
ว่านะเพราะฝนไม่ตกไงอันนี้ฝนไม่ตก
อืม
แถวอันนี้ให้แถวตะกร้าหลายอยู่บ่อย
โอ้ธรรมดา
เด้มันสวยเกิน มันร่มเกินไป
สู้ๆพี่น้องใกล้ๆสิเสร็จแล้วเขาสู้เขาเนี่ย
ถ้ามันโดนแดดมันจะใส่เม็ดอันนี้
หาจะลมมาเข่าวันเข่ากลางเนาะต้องจูบน้ำมาใส่แล้วก็พ่นมาตกนี่
มีอยู่แต่ว่าเราเห็ดขาย มันไม่ซื้อ
ลาอะไรพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สวัสดี